สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟ้าจะมารีวิวบลัชออนทองคำของกระแตนะคะ อันนี้คือเป็นหน้าสดของฟ้าเลยนะคะ ฟ้าทาแค่ครีมกันแดดอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ สีทองนะนี่นะคะ เห็นไหม เปลี่ยนสีเลยอะนะคะหรือว่าถ้าใครมีแปรงปัดนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย เดี๋ยวฟ้าใช้แปรงปัดให้ดู เห็นไหมคะ ผิวดูสุขภาพดีดูเป็นเลือดฝาดเลยนะคะในจากข้างที่เอ่อทาแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทาคู่กันสองข้างเลยนะ เห็นไหม ดูแบบว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นเลยค่ะน่ะปัดจมูกหน่อย อันนี้คือแบบว่าทำให้หน้าของเราดูเลือดฝาดดูหน้าดูใบขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวฟ้าก็จะมาตัวนี้ทาที่ตาให้ดู ให้ตาของเรานั้นดูแบบสดใสเป็นธรรมชาติขึ้นเลยนะคะ ดูข้างที่ทากับยังไม่ทานะ นี่ แล้วตัวนี้ก็ทาปากก็ได้นะคะ จะทำให้ปากของเราแบบว่าเบาบางสุขภาพดี เห็นไหมคะ ฟ้าชอบมากเลยค่ะ เข้ากับสีผิวธรรมชาติของเรามากเลยนะคะ แล้วก็ได้ทั้งตาแก้มปากตลับเดียวเอาอยู่